กลไกกลไกหลักกลไกเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นกลไกของยุทธศาสตร์เพื่อ กำหนด เสถียรภาพให้กับระบอบและเสถียรภาพในบรรยากาศ ของการดำเนินไปของสิ่งมีชีวิตระบบนิเวศ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ประวัติศาสตร์และพันธกรรมเป็น เป็นระบบที่ ถ้าเป็นระบบบอบเนี่ยแต่เป็นระบอบเนี่ยความเป็นองค์การหรือองค์กร ของทรัพยากรมนุษย์เองหรือของมนุษย์เองหรือสิ่งมีชีวิตเองเนี่ยเป็นระบบนิเวศและเป็นสิ่งแวดล้อมที่จะต้อง คีปหรือเก็บเกี่ยวความเป็นไป ที่ดีที่หนักแน่นเหมือนเสมือนการสรรสร้าง ความ ความเสถียรภาพให้กับระบบและระบอบของพฤติกรรมและนิตินิ นิติบุคคลของความเป็นไปในระบอบเพื่อสามารถ มีมีความชัดแจ้งมีประโยชน์กับการ กำหนดเสถียรภาพให้กับระบบพันธกรรมและพลังงาน